สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ จะมาแนะนำนะครับ คอนเทนต์เกี่ยวกับการ สมัครงานหรือการหางานนะครับ ผ่าน Facebook กลุ่ม นะครับ กลุ่ม สมัครงานที่เขาเปิดรับสมัครนะครับ เนื่องจากเห็น หลายๆนะครับ หลายๆ ครั้งที่เปิดเข้าไปนะครับ ก็จะมีแบบ คนที่แบบฝากเบอร์โทรนะครับ สนใจครับมีท3ท4แล้วก็ฝากเบอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลย ได้ไอเดียมาทำคอนเทนต์นะครับ ก็เลยอยากจะแนะนำอย่างนี้นะครับ ว่าถ้าเราอยาก ได้งานหรือว่าอยาก สมัครงานตัวนั้นให้โทรไปเลยนะครับเขาขึ้นเบอร์โทรแล้วก็ให้โทรไปเลยนะครับ โทรไปถามนะครับ การโทรมันจะทำให้เรารู้รายละเอียดนะครับ แล้วเราก็จะได้รู้ว่าเราจะได้ไม่ได้นะครับ เพราะการคุยนะครับ มันจะสื่อถึงตัวตน มันจะ สื่อผ่านน้ำเสียงผ่าน คำพูดของเรานะครับ เวลาที่เขาถามหรือว่าเขาสัมภาษณ์นะครับ มันก็จะได้ รู้ นะครับ ได้แสดงตัวตนของเรานะครับ ให้เขาได้รู้ว่าเราเป็นคนยังไงคิดยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ มากกว่าที่เราจะพิมพ์ ลงไปนะครับ แล้วก็รอให้เขา ติดต่อกลับนะครับ ผมว่ามันน่าจะดีกว่านะครับ ให้ลองคิดกลับกันนะครับ เวลาที่เรา ถ้าหากว่าเราเป็นเถ้าแก่นะครับ เราก็จะ ได้คุยกับคนที่เขามีความตั้งใจเขาโทรไปก่อนนะครับ พอเราได้คุยนะครับ มันก็จะรู้ถึงคำพูดแล้วก็วิธีคิดของคนคนนั้น นะครับถ้าเขาสัมภาษณ์นะครับ มันก็จะเป็นภาษีที่ดีกว่านะครับ ดีกว่าแต่ที่เราจะ สนใจครับแล้วก็ ฝากเบอร์โทรนะครับ อันนี้ก็เลยเอามาทำเป็นคอนเทนต์นะครับ ให้ ได้ นำไปใช้กันนะครับ เพื่อคนใดที่กำลังหางานอยู่ในตอนนี้ นะครับ ข้อดีก็คือว่ามันรู้เรื่องเลย นะครับ มันรู้เรื่องเลย เราก็จะได้ไม่ต้องรอชะเง้อ คอยนะครับ ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับ เวลาเขาสัมภาษณ์ก็ถ้าเขาถามว่ามีประสบการณ์ไหมอะไรเนี่ยนะครับ เราก็อยากจะให้บอกว่า มีประสบการณ์มาบ้างนะครับ สมมติว่าเราประสบการณ์น้อยนะครับ ก็แต่อย่างน้อยคุณก็ต้องขับรถเป็นนะครับ เข้าเกียร์ ไปเป็นเอารถออกจากอู่เป็นนะครับ ต้องเคยผ่าน การฝึกรถมานะครับ ก็ อาจจะนะครับถ้า สมัครโซนระยองเราก็บอกว่าให้บอกว่าเคยขับทางภาคอีสานนะครับ เคยขับรถ นู่นนี่นั่นมาบ้างนะครับ แต่อย่าบอกว่าไม่เคยเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่เคยเลยเนี่ย ก็คือโอกาสที่จะได้งานก็จะน้อยนะครับ แต่ถ้ามีคนฝากนะครับ มีคนฝากนะมันจะง่ายนะครับทำงานที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะมีประสบการณ์ขนาดไหนนะครับ ถ้า เรามีคนฝากนะครับ รู้จักคนวงในมันก็จะง่าย นะครับ มันจะทำให้เรามีโอกาสได้งานเร็วกว่าคนที่ไม่รู้จักใครนะครับ เพราะส่วนมาก เขาก็จะถามว่ารู้จักใคร นะครับ อย่างผมไปสมัครงานที่ไหนเนี่ย ส่วนมากก็คือ เขาก็จะถามว่าเรารู้จัก กับใครข้างในใคร ใครแนะนำอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ถ้าเรามีคนรู้จักเนี่ยมันง่ายกว่าอยู่แล้วล่ะนะครับ แต่ถ้าเราไม่รู้จักใครนะครับ เราสนใจงานตรงเนี้ยนะครับ เราอยาก ไปขับเนี่ย เราก็ ลองดูนะครับ ลองโทรไปคุยนะครับ อาจจะ ครั้งหนึ่งสองครั้งนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ เพราะงานบางที่นะครับ จังหวะมันได้มันก็คือได้นะครับ จังหวะมันไม่ได้ก็คือมันก็ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยฝากไว้นะครับสำหรับมือใหม่ๆนะครับเนาะสำหรับคนที่เก่าแล้วก็เลื่อนผ่านได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็ ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ